เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึง เราจะเริ่มต้นอย่างไรกับความรักครั้งใหม่นะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะเริ่มต้นอย่างไรกับความรักครั้งใหม่แน่นอนครับการเริ่มต้นที่ถูกต้องการเริ่มต้นที่ถูกวิธีเนี่ยมันจะนำพาความสุขมาให้เราอย่างยั่งยืนนะครับมันจะนำพาความสุขระยะยาวมาให้เราแต่เมื่อไหร่ถ้าเราเริ่มต้นผิดแม้ว่าความรักครั้งนั้นจะเป็นความรักที่ดีก็ตามถ้าเราเริ่มต้นผิดแล้วมันก็จะผิดไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าดวงคู่จะดีความรักจะดีสุดท้ายถ้าเริ่มต้นผิดครับมันก็เหมือนเราติดกระดุมผิดเม็ดสุดท้ายถ้าไม่กลับมาแก้ที่จุดเริ่มต้นมันก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วการเตรียมตัวการเริ่มต้นที่ถูกต้องคือสิ่งที่ควรทำ สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใหม่และมีคนเข้ามาแล้วเนี่ยเริ่มมีคนเข้ามาพูดคุยเริ่มมีคนเข้ามาจีบแล้วบางครั้งเนี่ยความรู้สึกมันมันรู้สึกดีบางคนบอกว่าอาจารย์หนูขอคุยกับเขาได้ไหมหนูไม่คิดอะไรเลยหนูคุยไปเพื่อให้แก้เหงาผมก็บอกว่าถ้าคุณคิดว่าระงับตัวเองได้ควบคุมตัวเองได้ก็คุยถ้าคิดว่าควบคุมความรู้สึกตัวเองควบคุมความนึกคิดตัวเองไม่ได้ให้อย่าเพิ่งดึงใครเข้ามาก็มีหลายๆคนพอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งก็ทักมาอาจารย์เขาดีต่อใจมากเลยหนูทนไม่ได้หนูรักเขาไปแล้วชอบฮะ ผ่านไปไม่ถึงเจ็ดวันมันจะรักได้ยังไงเร็วจังเลยพยายามนะครับพยายามเริ่มต้นเนี่ยแน่นอนว่าอย่างที่ผมพูดซ้ำๆว่ามันจะเป็นการที่เอาความรู้สึกดีๆเข้าหากันไม่มีใครเดินมาบอกว่าฉันเลวอย่างนั้นฉันไม่ดีอย่างนี้คุณรับได้ไหมไม่มีแน่นอนครับมันจะเป็นการเอาใจแลกใจเอาความรู้สึกดีๆเอาความรู้สึกห่วงหาห่วงใย take care ดูแลเอาใจใส่เข้ามาหากันทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกๆคนครับมันมีด้านดีมันก็มีด้านที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูให้เห็นด้านที่มันไม่ดีของเขาก่อนไม่ใช่ว่าวันนี้เขาดีกับเราทุกอย่างเขาทำนู่นนี่นั่นให้เขาดูแล take care เอาใจใส่เสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาเป็นคนดีเสร็จแล้วเปิดตัวคบกันเป็นแฟนทันทีแบบนี้นะครับถ้าเราเริ่มต้นแบบนี้มีโอกาสที่จะพังและจบได้เร็วสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะไม่ใช่คนที่โชคดีอยู่ตลอดเวลาที่จะเจอคนที่ดีเลยคนคนที่เข้ากับเราได้ในทุกๆอย่างเลยทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราใช้สติประคับประคองไปก่อนไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะครับไม่จำเป็นต้องรีบร้อนดูดูไปก่อนคนเราถ้าเขาเป็นตัวของตัวเองเขาก็จะเป็นแบบเดิมไปตลอดครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เป็นตัวของเขาแบบนั้นเขาเสแสร้งแกล้งเข้าหาเราสุดท้ายแล้วเขาจะเผยตัวตนของตัวเองออกมาเราก็จะได้เห็นในมุมที่มันไม่ดีของเขาเนี่ยเราสามารถรับข้อเสียของเขาได้ไหมคนเรามันมีอยู่แค่นั้นเองนะครับการคบกับใครสักคนหนึ่งถ้าเรารับข้อเสียของกันและกันได้มันก็สามารถไปต่อกันได้แต่ถ้าวันนี้เรารีบร้อนเขาดีกับเราเราก็เปิดตัวเลยเสร็จแล้วเนี่ยรับข้อเสียเขาไม่ได้ในอนาคตมันก็จบเพราะฉะนั้นเนี่ยช้าๆได้พ้าเล่มงามเนี่ยมันยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะการเวลามันหมุนเร็วเทคโนโลยีมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมุนเร็วทำให้คนไม่มีความอดทนทำให้คนมีความอดทนน้อยลงแต่ใจเราอย่าหมุนเร็วไปตามมันนะครับพยายามเตือนตัวเองประคับประคองตัวเองใช้สติในการรักนะครับอย่าใช้อารมณ์ผมเริ่มเห็นหลายๆคนอตอนแรกๆก็ยังฟูมไฟเมื่อไหร่คนรักจะกลับมาเมื่อไหร่จะดีขึ้นเมื่อไหร่จะเป็นอย่างนั้นหนูอยากให้เขากลับมาจังเลยผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์หนูมีรักครั้งใหม่แล้วอยู่ในกลุ่มนี่เอง ใจเย็นนะใจเย็นนะผมบอกแล้วว่า หนึ่งถึงสาม เดือนนี้หลังทำพิธีเนี่ยวิบากกรรมมันจะส่งผลคุณแน่ใจได้หรือยังว่าสิ่งที่คุณเห็นที่ตาเนื้อคุณเห็นเนี่ยเป็นความดีเป็นความรู้สึกดีๆที่คุณเห็นเนี่ยมันจะดีระยะยาวผมบอกผมเตือนหลายๆคนแล้วนะว่ามันจะดึงเอาวิบากกรรมไม่ดีของปีนี้ทั้งปีมาเกิดในสามเดือนหลังทำพิธี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจงใช้สติในการดูกันไปก่อนใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับบางคนเนี่ยรีบร้อนเปิดตัวไปแล้วก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเปิดตัววันนี้วันข้างหน้าเลิกเนี่ยมีแต่คนสมน้ำหน้าเพราะฉะนั้นเอาให้มันชัวร์เอาให้มันมั่นใจก่อนว่าเขาดีจริงๆเขามันไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายไม่ช้าเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามมีสตินิดนึงอย่าใช้อารมณ์โอเคผมไม่ได้มองว่าใครดีหรือใครไม่ดีแต่ให้เราเริ่มต้นให้มันถูกต้องพอเราเริ่มต้นถูกต้องแล้วเนี่ยความรักเรามันจะยืดยาวไปเองโดยอัตโนมัตินะครับโอเคลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับยิ้มก่อนไปด้วย